เจ้า สวัสดีเจ้า วันนี้ช่องกินแอลกับนิววันนี้จะมาเนี่ย นี่เจ้า ปลาแห้งใส่ผักเจียงดา หรือว่าแกงผักเจียงดาใส่ปลาแห้งนะเจ้า ก่อนพอดีสองคลิปที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาเรื่องเสียงเนาะเปิ้นก็ตั้งมาบอกว่าเสียงค่อยเบาไป ถ้าใครได้ยินบัดทีหรือว่าบัดชาติอย่างไรก็เอื้อมมาบอกน้องได้นะเจ้า เดี๋ยวน้องจะเอาปลาแห้งลงไปต้มก่อนเนาะ วันนี้ได้ปลาแห้งเป็นปลาสวายมาเจ้า เดี๋ยวระหว่างที่อันรอปลาแห้งมันปุเนาะเราก็มาเต่าน้ำพริกกันก่อนเนาะ เจ้าวันนี้ น้องก็จะใส่พริกแห้งลงไปแล้วนะเจ้า วันนี้จะใส่ไปสิบเม็ดวะเนอะ เพื่อนว่าอันแกงผักจังแดนี่อันขอเผ็ดๆหน่อยอ่ะ มันก็แล้วแต่คนมักนะเจ้าบางคนเปิ้นก็กินเผ็ดมาได้บางคนเปิ้นก็มักเผ็ดเฮาก็เอาตามที่เฮามักว่าเนาะบาน ฝืนตัวเก่าเนาะเดี๋ยวจะแม่เจ็บท้องเจ็บอย่างกัน แต่ว่าน้องก็ กินเผ็ดได้พ่องเป็นบางอย่างเจ้า อย่างตำส้มนี่นะขอเผ็ดแล้วก็เค็ม เหมาะ เออลืมอันโชว์ผักเชียงดาเจ้านะได้มายอดอ่อนๆใส่เรียบร้อยแล้วนะเจ้า ผักเชียงดานี่มันมีประโยชน์นักนะเจ้า อันแก้โรคหวัดก็ได้แก้อันอย่างก็หูตาฝ้าเออหูตาว่ะแม่แล้วเหรอเจ้าอันตาฝ้าตาฟางตาบ่ค่อยดีนะ ประโยชน์เป็นเยอะนะเจ้า อ้าวแล้วน้องก็จะใส่นี่เนอะ หอมแดงหอมขาวลงไปเลย วันนี้อันพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าแอไปอย่างเงี้ยอยากกินกันพวกฮะ ถ้าใครมีเมนูอย่างเด็ดๆลำๆก็เอิ้นมาบอกกันได้นะเจ้า ปานเริ่มปุมาพ่องแล้วเนอะ วันนี้เป็นปลาแห้งปลาสวายเจ้า เจ้า เดี๋ยวน้องก็จะใส่กะปิลงไปเนอะ แล้วก็ ใส่แฮไปหน่อยเจ้า แล้วแต่ความชอบเนาะแล้วแต่ความมากเนาะแต่น้องว่ามันใส่แฮเข้าไปแล้วมันหนัวหนัวดี เจ้าตอนนี้ป่าน้องกัน เริ่มได้ตีแล้วเนอะเดี๋ยวน้องจะอันใส่พริกที่น้องตำลงไปแล้วนะเจ้า และที่สำคัญห้ามลืมน้ำล้างโคกเจ้า เจ้าอันนี้น้องใส่น้ำล้างโคกลงไปตัวแล้วเนอะ อันนี้มันก็เป็นสูตรไข่สูตรมันมักไข่มักมันนะเจ้ามักอันหยังเขาก็ใส่ไป การทำอาหารมันก็บะมีอันว่าผิดว่าถูกเนาะมันก็แล้วแต่ว่าเราชอบอย่างไรเจ้า หรือว่าพี่ปี่มีวิธีอันอย่างที่ต่างจากน้องก่อนแนะนำมาได้นะเจ้า กีมน้ำสักหน่อยนะเจ้า ขาดเค็มไปนิ้วใส่น้ำปลาสักหน่อย เจ้าก็เริ่มมันน้ำเดือดโบ๊ะแล้วเนอะเดี๋ยวน้องจะใส่ผักเชียงแดงน้องไปแล้วเนอะ โอ้ยสุแม่ เดี๋ยวที่เหลือนี่เดี๋ยวน้องจานเอาไว้คั่วใส่ไข่นะเจ้าเพื่ออันละอ่อนมากินตัววันนี้เหมือนจะมีอันละอ่อนมาแอวหา เจ้า จากนั้นน้องก็จะอันใส่บะขะส้มลงไปแล้วเนอะ โอ้ยน้ำก็เดือดโบ๊ะโบ๊ะละ พอดีอัน เดี๋ยวจะเอิ้นไผ่มาจิ้มตัวหาว่ามันจะจับพริกจับเกลือหรือยังหา เออมีแสวมาแอวแล้วฮั่นน้องแนนน้องแนน มาจิ้มนี่ปีกันมา
ไอ้อย่างนั้นน่ะ
อันนี้แกงผักเชียงแดนะ เอามาจิ้มแล้วว่าจะพริกจับเกลือยัง
เดี๋ยวพักยังได้ใส่อย่างน่ะ
ใส่ปลาแห้งนะ
จ้ะ
อ๋อเรามาจิ้มพอกันมา อ้าว
โอ้มันยากไปก่ะ นั่นเนอะ ใส่ห้ามน้อย
มักแฮแต่
น้อยเดียว
อ่ะ เปิ้นบอกว่าใส่แฮเห็มน้อย
แต่น้อยเดียวก็เด้อ เอามันคนมากหาหรอ อันนี้เหรออันนี้อะไรน่ะ
อ้าว อันนี้มันเหลือนะพี่ว่าจะเอาคั่วใส่ไข่นะ
เออหมออนาถป้าเอาขั้วใส่ไข่
เอา เจ้าตัวคั่วเนอะ
อืมน้องขั้วมีไข่ป่ะ
มีมีไข่ในตู้เย็นนั่น
เออโอเค โอ้หมออะไรพี่พี่
ไป เดี๋ยวรออันนี้สุกเดี๋ยวเรามาคั่วใส่ไข่เนาะ
เก็บนี่ก่อน
อืมกลิ่นหอมแล้วนะพี่พี่ เจ้าถ้าใครมักหรือว่ามีสูตรอะไรอย่างเพิ่มอยากแนะนำน้องก็เอิ้นมาบอกกันได้เนอะ แบ่งๆกันเจ้า นี่ใกล้จะสุกละเดี๋ยวน้องก็ใส่ต้นหอมผักชีแล้วเนอะเดี๋ยวสักกันน้องจะโพสแล้วนะ เจ้าเดี๋ยวน้องจะตักแล้วเนอะ เดี๋ยว จะมีอัน เมนูเห็นเมนูเหมาะคั่วใส่ไข่ว่ะ เดี๋ยวเราตักใส่ถ้วยไว้สักกำเนาะ เนี่ยพี่ปีนะ ประโยชน์มันเยอะนะผักจังแดนี่นะ คนไหนตาบ่ค่อยดีตาฝ้าตาฟาง แก้วงแก้หวัด แก้เบาหวานก็ได้นะเนี่ยน้องไปอ่านมานะเนี่ย ดอกปลาแห้งก็เปื่อยเปื่อย
มาเจ้า มาเริ่มกินด้วยกันดีกว่า สิ่งที่รอคอยนะเจ้า
ไป วันนี้ เมนูห้าสิบบาทเจ้าได้สองอย่างเลยเนอะได้ตึงแกงใส่ปลาแห้งแล้วก็คั่วใส่ไข่ ปลาแห้งก็ตัวสามสิบบาทตัวใหญ่ขนาด ผักเจียงแดก็สองมัดมัดสิบบาทเจ้าเหมาะ มามาจิ้มกันเลยดีกว่าเนาะ อืม เนี่ยเจ้าเริ่มมืดมาแล้วเนอะบรรยากาศเริ่ม สลัวสลัวหน่อยแล้วบรรยากาศดี สดน้ำร้อนๆ อืม บางคนก็จะใส่วุ้นเส้นด้วยเนาะแต่ว่าวันนี้อัน น้องไม่ได้ใส่สักกำเนาะเดี๋ยวไว้คราวหน้าถ้าได้อันแกงรอบเราจะใส่วุ้นเส้นตัวเจ้า อืม ลำก่อน
เนาะ อืมตัวเนี้ยขนาด
เดี๋ยวอันจะขอจิ้มคั่วไข่ฝีมือน้องแนนหน่อย วันนี้ได้อัน แปะกันไหม คั่วมาแปลงกินด้วยกันละ สักเตื้อกินข้าวคนเดียวมันบอกค่อยล้ำเนาะพี่น้อง มีกู้มากินนี่มันล้ำเนอะ
เฮ้ยพี่ เดี๋ยววันหลังเนี่ยจะเข้ามากินตัวบ่อยๆนะจ๊ะถ้าเกิดว่าใครชอบเออช่องนี้นะเพราะว่า ที่เนี่ยมันมันมานั่งกินด้วยกันนะพี่เพราะว่ามันมีดราม่าเกินคือแบบว่า พี่นิวอ่ะเริ่มที่จะมาทำเนาะบางครั้งเขาก็ด่าคือด่าน้องแนนด่าพี่นิวด่าพี่นิวมาด่าน้องแนนเนี่ยน้องแนนก็เลยก็มาด่าเขานี่เนี่ยทั้งเรื่อง สองตัวเนี่ยว่าเขาเป็นตัวพ่องอันนึงเขาสองคนไม่ได้เป็นแฟนกันไม่ได้เป็นอย่างกันเป็นพี่น้องกันน่าจะเป็นญาติกันเนี่ยบางคนก็มาว่ามาบูลลี่เขาย้างกันเลยเลิกย้างบูลลี่เลิกว่าให้กัน ถ่ายคลิปกับท้ายคือกันห้องเป็นบางวัน แต่ไม่ว่าให้กัน มันจะดราม่า ไอเพจน้องแนนว่าให้พี่นิวมันเจอเหตุพี่นิวว่าให้น้องแนนเนี่ย ถ้ามันมีอย่างเลยเนาะอยากให้โฟกัสค่ะ เขาไม่อยากกินกันเดียวเขาทำอาหารแล้วเขามีความสุขไปละอย่างอื่นมันต้องไปโฟกัสมัน เนาะ
อืมเหมาะ
ลำอย่างเขาสองคนอ่ะ มันค่อยจะค่อยเคลียร์แบบค่อยซีเรียสอย่างละเพราะว่า บางคนด่าคนเดียวอ่ะ คนชื่นชมอ่ะเป็นปันปันหมื่นหมื่นคนอ่ะ เนาะ แต่ก่อนนี่มันนั่งเครียดสองคนนะนั่งอู้กันเอ้ยเปิ้นยังว่าเฮาอย่างอี้นะพี่นิวพี่นิวก็ว่าเออเปิ้นยังว่าเฮาปีอย่างอี้นะเออมาเฮามาให้คลิปด้วยกันแล้วบอยอันอย่างอี้ กึดไปกึดมาเฮ้ยจังเขาเตอะมันเป็นปัญหาของเขาเนาะ
เหมาะแต่เนี่ยผักคั่วใส่ไข่นี่นะเมนูง่ายๆแต่เนาะ ตึงละอ่อนตึงคนเฒ่ากินได้หมดนะเจ้า
อืม
กำใหญ่ๆเลยเนอะโอ้หอนขนาดนะ
กินเนี่ยกำลังนับ
อืมจะได้มันมีแค่หมูตัวเนาะถ้ามีแค่หมูนี่เหมาะเลยเนาะ
ข้าวเย็น
วันนี้มีแขกมาแอวตัวเจ้าเลยเลี้ยงขันโตกจัดไปขันโตกเลย อืม
อันนี้ก็อยากอันนี้มากคั่วใส่ไข่ แกงแต่น้ำเนี่ยไม่ค่อยตัดได้เจ้า จะมาเป็นแกงมักหวน มักขุม จังได้กับเหมาะอยู่ แต่มากคั่วใส่ไข่
ครับ ผักหัวนี่สักวันต้องเอาลวกตำมะม่วงเนาะตำมะม่วงใส่น้ำปูมะม่วงหอมๆเนาะพี่
ผักเจียงนานี่นะ กินดิบก็ได้นะกินยอดมันกับตำมะม่วง กับตำส้มเด็ดอย่างนี้เลย กินสดๆได้เลยนะเนี่ยยอดมันนะ วันนี้ช่องน้องแนนนะต่ำ
อืม
ป่ะก็เดี๋ยวเราจะไปกาดละ
อืมไป มืดฝนมาละ อันเดียว คลิปนี้น้องขอปิดเพียงเท่านี้นะเจ้าเดี๋ยวน้องเขาสองคนจะไปแกดก่อนแล้วมาพอกันว่าวันพุธจะได้เมนูอย่างไรเนี่ยเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นิวด้วยนะเจ้าฝากช่องกินแอลไว้ในดวงใจด้วยนะเจ้าขอบคุณค่ะ
สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย